มหาเศรษฐีเขาหาเงินยังไง เผยเคล็ดลับที่คุณไม่เคยรู้ คำถามนี้ไม่ใช่แค่สงสัย แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ถ้าคุณกำลังทำงานหนัก แต่ยังไม่รวยสักที หรือกำลังตั้งคำถามว่า เราทำงานเยอะขนาดนี้ทำไมยังไม่มีเงิน คำตอบอาจอยู่ตรงข้ามกับสิ่งที่คุณเชื่อมาตลอด เพราะมหาเศรษฐีส่วนใหญ่ไม่ได้รวยจากการทำงานหนัก แต่รวยจากการคิดเป็น ใช้ระบบ และสร้างมูลค่าที่ต่อเนื่อง มหาเศรษฐีเขาไม่ได้หาเงินเหมือนคนทั่วไป เพราะเขาเข้าใจว่าเงินนั้นไม่ได้มาจากเวลา แต่มาจากผลลัพธ์และคุณค่าที่เขาสร้างขึ้นให้กับโลกนี้ คนทั่วไปมักแลกเวลาเพื่อเงิน เช่นทำงานวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ได้เงินเดือนตามจำนวนชั่วโมงหรือหน้าที่ที่ทำ แต่มหาเศรษฐีจะใช้เวลาไปกับการวางระบบ ให้เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แม้ในขณะที่เขานอนหลับอยู่ สิ่งแรกที่มหาเศรษฐีทำคือเปลี่ยนวิธีคิด พวกเขาไม่มองหารายได้แบบชั่วคราว แต่โฟกัสไปที่การสร้างกระแสรายได้ที่ต่อเนื่อง หรือ cash flow และยั่งยืน หรือ sustainable income เขาเชื่อว่าอย่าทำงานเพื่อเงิน แต่ให้เงินทำงานแทนเรา ดังนั้นเขาจึงไม่สนใจแค่ทำงานเก่ง แต่สนใจว่าจะสร้างระบบอย่างไร ให้เงินเข้ามาโดยไม่ต้องลงแรงตลอดเวลา อีกสิ่งที่หลายคนไม่รู้ คือมหาเศรษฐีส่วนใหญ่ เริ่มจากการมองปัญหา ไม่ใช่มองโอกาสเฉยๆ เขาสังเกตว่าคนส่วนใหญ่ลำบากเรื่องอะไร แล้วเขาคิดวิธีแก้ไข จากนั้นจึงพัฒนากลายเป็นธุรกิจ เช่น คนไม่มีเวลาออกกำลังกาย เขาสร้างฟิตเนสออนไลน์ คนอยากขายของ แต่ไม่รู้เริ่มยังไง เขาทำแพลตฟอร์มช่วยสอนการตลาด หรือบางคนแค่ทำของธรรมดาให้พิเศษขึ้นเช่น เสื้อยืดธรรมดา กลายเป็นแบรนด์ระดับโลก เพราะเขาใส่ไอเดีย มุมมอง และคุณค่าเพิ่มลงไป มหาเศรษฐีหลายคนไม่ได้เริ่มจากรวย พวกเขาเริ่มจากการเรียนรู้และทดลอง เขาอ่านหนังสือเยอะมาก เรียนรู้จากความล้มเหลว และไม่กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เขาไม่เก็บเงินไว้เฉยๆ แต่เอาไปลงทุน ไม่ใช่แค่ลงทุนในหุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจ แต่เขาลงทุนกับตัวเอง คือเรียนรู้ทักษะใหม่ ฝึกวิเคราะห์ตลาด เข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภค และมองเห็นโอกาสในช่วงที่คนอื่นกลัว การหาเงินของเศรษฐีส่วนใหญ่ คือใช้ระบบ สร้างทรัพย์สินไม่ใช่แค่รายได้ ทรัพย์สินที่สร้างรายได้ได้เช่น ธุรกิจที่มีทีมงานและระบบรันได้เอง ผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ขายได้ตลอดเวลา ลิขสิทธิ์ หนังสือ เพลง หรือคอร์สเรียน หุ้นที่จ่ายปันผล อสังหาที่ปล่อยเช่าได้ ทั้งหมดนี้คือเงินที่ยังไหลเข้ามา แม้เขาจะไม่ได้ทำงานอยู่ตรงนั้นแล้ว เศรษฐีไม่ใช้เวลาไปกับการไล่ล่าทุกโอกาส แต่เขาโฟกัสกับสิ่งเดียวที่สร้างความต่างได้ เขาใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ คือเลือกทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ให้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์และตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต เขาให้ความสำคัญกับเวลา เพราะเขารู้ว่าเงินหามาใหม่ได้ แต่เวลาไม่สามารถซื้อคืนได้ สิ่งหนึ่งที่หลายคนมองข้ามคือ ความสัมพันธ์ มหาเศรษฐีหาเงินไม่ได้ด้วยตัวคนเดียว แต่เขารู้จักสร้างเครือข่ายที่ทรงพลัง หรือ powerful network เขาอยู่กับคนที่เก่งกว่า ฉลาดกว่า และสามารถขับเคลื่อนเขาไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้น เขารู้จักขอคำปรึกษา พึ่งพาผู้อื่น และร่วมมือกันในโปรเจกต์ต่างๆ ไม่ใช่แข่งขันตลอดเวลา สุดท้ายนี้ เศรษฐีไม่ได้เก่งกว่าเราในทุกอย่าง แต่เขาคิดในแบบที่แตกต่างออกไป กล้าลงมือก่อน กล้าเสี่ยงแบบมีแผน และที่สำคัญคือ เขายังเรียนรู้ตลอดเวลาแม้จะรวยแล้ว เขาเชื่อว่าเงินไม่ได้ทำให้เขารวย แต่ความรู้ ความเข้าใจ และการลงมือทำอย่างชาญฉลาดต่างหากที่ทำให้เขาเป็นมหาเศรษฐี สรุปในใจโดยไม่ต้องเรียงข้อ มหาเศรษฐีหาเงินด้วยวิธีคิดที่ต่างออกไป เขาสร้างทรัพย์สินให้เงินทำงานแทนตัวเอง มองเห็นปัญหา และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นรายได้ ไม่หยุดเรียนรู้ และล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เก่ง สุดท้าย เขาใช้ระบบ ความรู้ และเวลาอย่างมีคุณภาพเพื่อสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน หากคุณอยากเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงวันนี้เลย เพราะความลับของเศรษฐีที่คุณไม่เคยรู้ ตอนนี้คุณรู้แล้ว เหลือแค่ลงมือทำอย่างต่อเนื่องเท่านั้น
สิ่งที่มหาเศรษฐีทำแต่คนทั่วไปไม่ทำ มหาเศรษฐีไม่คิดแค่หาเงิน เขาคิดแบบวิศวกรการเงิน คือเขาวางโครงสร้างรายได้ของตัวเองให้เหมือนเครื่องจักร เช่น มีรายได้จาก สี่ถึงห้า ช่องทางที่หมุนเวียนและสนับสนุนกัน เช่น รายได้หลักจากธุรกิจ รายได้รองจากอสังหาริมทรัพย์ รายได้สะสมจากสินทรัพย์ดิจิทัล รายได้แบบ Passive จากแบรนด์หรือลิขสิทธิ์ รายได้จากการลงทุนแบบเสี่ยงต่ำหรือกระจายพอร์ต เศรษฐีไม่ได้แค่ขายของหรือทำธุรกิจแล้วจบ เขามองทุกโครงการคือ asset คือทรัพย์สินที่จะเติบโตเมื่อเวลาผ่านไป เขาอาจลงทุนในคอนเทนต์เพียงครั้งเดียว เช่น หนังสือหรือคอร์สเรียนออนไลน์ แล้วปล่อยให้สร้างรายได้ต่อไปอีกเป็นปี โดยไม่ต้องทำเพิ่ม สมอง เศรษฐีใช้จิตวิทยาเงินอย่างลึกซึ้ง เศรษฐีเข้าใจว่าเงินไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือพลังงานของความเชื่อ คนทั่วไปมองว่าเงินหายาก ต้องทำงานหนักถึงจะได้ ซึ่งเป็นความเชื่อที่ทำให้พวกเขาดึงดูดแต่โอกาสที่ยากและเหนื่อย แต่เศรษฐีเปลี่ยนกรอบความคิดว่า เงินคือสิ่งที่ตอบแทนมูลค่าที่เราสร้างให้ผู้อื่น ดังนั้น เขาจึงตั้งคำถามว่า วันนี้ฉันสร้างมูลค่าอะไรให้โลก ไม่ใช่ วันนี้ฉันทำงานหนักพอหรือยัง เพราะความเชื่อนี้ เขาจึงกล้าให้มากกว่าขอ กล้าแชร์ความรู้ สร้างระบบที่คนอื่นได้ประโยชน์ และเมื่อเขาให้มากพอ เขาจึงได้รับกลับมาในรูปแบบเงิน ชื่อเสียง เครือข่าย หรือโอกาสที่คนธรรมดาไม่มีวันเข้าถึง Rocket เศรษฐีสร้าง leverage ให้กับทุกการเคลื่อนไหว เขาไม่ทำอะไรทีละหนึ่ง เขาทำทุกอย่างให้มีอัตราทวีคูณ เช่น เขียนหนังสือเล่มเดียว ขายได้เป็นหมื่นเล่ม สร้างระบบอัตโนมัติ ให้ทีมงานทำแทนได้ สร้างเพจหรือ YouTube สื่อสารทีเดียวถึงแสนคน เข้าหุ้นกับคนเก่ง ได้ผลลัพธ์มากกว่าทำคนเดียว มหาเศรษฐีทุกคนรู้ว่าแรงคนมีจำกัด แต่ระบบบวกความคิดไม่มีขีดจำกัด จึงใช้ทรัพยากร เช่น เทคโนโลยี คน ระบบ ข้อมูล และ เอ ไอ ให้เป็นพลังคูณ เพื่อให้ตัวเองไม่ต้องลงแรงตลอดเวลา แนวคิด เศรษฐีวางแผนการเงินเหมือนแม่ทัพ เขาไม่ได้หาเงินแบบสเปะสปะ แต่ใช้หลักการวางกลยุทธ์เหมือนวางหมากรุก เขาวางเป้าหมายว่าอยากมีทรัพย์สินเท่าไรใน หนึ่ง ปี สาม ปี สิบ ปี เขาแบ่งสัดส่วนเงินอย่างแม่นยำ เช่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลงทุนในสิ่งที่สร้างรายได้ระยะยาว สามสิบเปอร์เซ็นต์เสริมทักษะตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กันไว้ในยามวิกฤต เขารู้ว่าทุกบาทที่ออกไป ต้องสร้างผลตอบแทนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ต่างจากคนทั่วไป ที่ส่วนใหญ่มักใช้เงินแบบหมดไป โดยไม่รู้ว่ากำลังปล่อยโอกาสหลุดมือ ฮอตไฟ เศรษฐีคิดแบบนักสะสมสินทรัพย์ ไม่ใช่นักหาเงิน เขาไม่สนใจแค่ตัวเลขรายรับรายเดือน แต่สนใจว่า ทุกเดือน ฉันสร้างสินทรัพย์เพิ่มขึ้นกี่ชิ้น สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ อีก ห้า ปีจะยังสร้างรายได้ไหม เพราะเขารู้ว่าความรวยที่แท้จริง ไม่ใช่มีเงินเยอะในวันนี้ แต่คือยังมีเงินไหลเข้ามา แม้จะหยุดทำงาน สิบ ปี นั่นคือเหตุผลที่เขาไม่ซื้อหรูไว้โชว์ แต่เลือกซื้อสินทรัพย์ไว้สร้างอนาคต Target เขาใช้เวลาไปกับการคิดให้ลึกมากกว่าทำให้มาก เศรษฐีมักใช้เวลาเงียบๆคนเดียววันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพื่อคิด วางแผน ทบทวน และจดบันทึก เพราะเขารู้ว่าความคิดที่ลึกหนึ่งชั่วโมง เท่ากับประหยัดแรงทำงานหลายเดือน เขาจึงเน้นคิดก่อนทำ ไม่ใช่รีบทำ โดยไม่รู้ทิศทาง คอมเมนต์ เศรษฐีเรียนรู้จากคนจริง ไม่ใช่แค่ในตำรา เขาลงทุนซื้อเวลาจากคนที่เคยสำเร็จ เช่น จ้างที่ปรึกษาหรือ mentor ซื้อคอร์สคุณภาพสูง เข้าเครือข่ายนักธุรกิจระดับโลก หรือแม้แต่จ่ายเงินแพงเพื่อร่วมโต๊ะอาหารกับคนที่เขาอยากเรียนรู้ เพราะเขาเชื่อว่าการเรียนรู้จากคนสำเร็จเร็วกว่าเจ็บเอง สิบ ปี Sparkle สุดท้าย เศรษฐีไม่ได้หาเงินเพื่อตัวเองอย่างเดียว เมื่อมีมากพอ เศรษฐีจะเริ่มคิดถึงการขยายผลลัพธ์ออกไปสู่ผู้อื่น เขาทำมูลนิธิ ลงทุนในโครงการที่ยั่งยืน สร้าง Impact ให้กับโลก เพราะเขารู้ว่าเงินที่ทรงพลังที่สุดคือเงินที่เปลี่ยนชีวิตผู้อื่นได้ Check mark สรุปเพิ่มเติม ไม่ใช่เนื้อหาจากก่อนหน้า เศรษฐีไม่หาเงินจากแรง แต่ใช้ระบบและคูณพลัง เขาใช้จิตวิทยาเงินลึกกว่าคนทั่วไป เขาสร้างทรัพย์สินก่อนรายได้ เขาคิดในระยะยาวมากกว่าความสำเร็จเร็ว เขาวางแผนและวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้เงินอย่างแม่นยำ เขาสร้างอิทธิพลมากกว่าขายของ และสุดท้าย เขาให้ความสำคัญกับการคิดอย่างต่อเนื่องมากกว่าการเร่งทำโดยไม่คิด หากคุณกำลังอยากเปลี่ยนตัวเองจากผู้หาเงิน เป็นผู้สร้างความมั่งคั่ง จำไว้ว่ามันไม่ได้เริ่มจากเงินเยอะ แต่มันเริ่มจากความเข้าใจที่ลึกขึ้น ซึ่งตอนนี้คุณมีแล้ว
เศรษฐีมองเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย มหาเศรษฐีจำนวนมากไม่ได้หลงไหลในตัวเงิน พวกเขามองเงินเป็นเพียงเชื้อเพลิง ที่จะขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ และผลกระทบในวงกว้าง เขาอาจอยากสร้างบริษัทที่เปลี่ยนวงการ อยากพัฒนาสิ่งแวดล้อม อยากยกระดับคุณภาพชีวิตคนจำนวนมาก ดังนั้นเขาจึงทุ่มพลังไม่ใช่เพื่อรวย แต่เพื่อสร้างบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเขาเอง การที่เขามองเงินเป็นเพียงเครื่องมือทำให้เขาไม่หวั่นไหวเมื่อเกิดความผันผวนในตลาด และกล้าที่จะทุ่มเพื่อสร้างผลระยะยาว เศรษฐีใช้เวลาต่างจากคนทั่วไปแบบสุดขั้ว ในขณะที่คนทั่วไปใช้เวลาเพื่อทำให้เสร็จ เศรษฐีใช้เวลาเพื่อวางแผนก่อนทำ เขาให้ความสำคัญกับการวางโครงสร้างชีวิต เช่น จัดสรรเวลาวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงสำหรับการคิดอย่างลึก เลือกใช้เวลาแค่กับคนที่ยกระดับพลังงานหรือปัญญา ไม่เสียเวลาเถียงหรือพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่เข้าใจ เศรษฐีเข้าใจดีว่า เวลาไม่ใช่ทรัพยากรที่เปลี่ยนกลับมาได้ เขาจึงไม่ยอมให้เรื่องเล็กๆ ขโมยเวลาไปจากเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เศรษฐี คิดแบบผู้สร้างอิทธิพล ไม่ใช่แค่ผู้ขายของ เขาไม่คิดว่าเขาขายสินค้า เขาคิดว่าเขาขายแนวคิด เพราะเขารู้ว่า คนซื้อของเพราะความเชื่อ ไม่ใช่แค่ฟีเจอร์ เขาจึงใช้พลังของ Storytelling การเล่าเรื่องสร้างแบรนด์ สร้างชุมชน และสร้างแรงศรัทธา เมื่อเขาได้ความเชื่อมั่นจากผู้คน รายได้จะตามมาเอง เศรษฐีไม่ได้หลีกเลี่ยงความเสี่ยง แต่เขาคุมความเสี่ยง คนทั่วไปกลัวความเสี่ยง และพยายามหลีกเลี่ยง แต่เศรษฐีเลือกที่จะออกแบบความเสี่ยง ให้ตัวเองชนะตั้งแต่ต้นเกม เขาใช้เทคนิค ทดสอบไอเดียในขนาดเล็กก่อน ไม่ลงทุนในสิ่งที่ไม่เข้าใจ หาข้อมูลมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า มีแผนรับมือกรณีล้มเหลว ไม่เอาอารมณ์ไปตัดสินแผนการเงิน สิ่งนี้ทำให้เขากล้าเล่นเกมใหญ่ เพราะเขาไม่ได้เสี่ยงแบบเดา แต่เสี่ยงแบบคำนวณมาแล้ว เศรษฐีมีทิศทางชีวิต ไม่ใช่แค่เป้าหมาย คนส่วนใหญ่มักมีเป้าหมาย เช่น อยากมีเงินสิบล้าน อยากมีรถหรู แต่เศรษฐีมีมากกว่านั้น เขามี mission หรือพันธกิจชีวิตที่ชัดเจน สิ่งนี้คือเข็มทิศที่เขาใช้กำกับการตัดสินใจทั้งหมด เพราะเมื่อคุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อทำอะไร การหาเงินก็จะไม่ใช่แค่หาเงิน แต่คือการใช้ชีวิตให้เกิดพลังและความหมาย เศรษฐีจำนวนมากหันมาใช้พลังภายในเป็นตัวช่วย คนรวยระดับสูงหลายคน ปฏิบัติสมาธิ ใช้จิตสำนึกขั้นสูง ฝึกการอยู่กับปัจจุบัน เพราะเขารู้ว่า พลังของความสงบ เท่ากับพลังของการตัดสินใจที่เฉียบคม เขาไม่ยอมปล่อยให้ความกลัว ความโลภ หรือความเร่งร้อนมานำทาง เขาจึงตัดสินใจแบบมีพลัง นิ่ง และมองเห็นในสิ่งที่คนทั่วไป มองไม่ทัน เศรษฐีวิเคราะห์ข้อมูลตลอดเวลา เขาไม่ได้คิดจากอารมณ์หรือคาดเดา เขาคิดจากข้อมูล เขาดูตัวเลขการเงินอย่างจริงจัง เขาศึกษาพฤติกรรมของตลาดแบบลึก เขาติดตามเทรนด์ เทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงของโลก เขาไม่ใช้สัญชาตญาณอย่างเดียว แต่ใช้ข้อมูล บวกวิจารณญาณ สิ่งนี้ทำให้เขาตัดสินใจได้แม่นยำกว่าคนทั่วไปหลายเท่า เศรษฐีลงทุนในจุดที่ตลาดกำลังไปไม่ใช่ที่มันเคยอยู่ คนทั่วไปลงทุนตามกระแสที่กำลังมาแรง แต่เศรษฐีถามว่า เทรนด์ถัดไปคืออะไร อีกสามปีคนจะมีปัญหาเรื่องไหน วันนี้ยังไม่มีใครทำแต่น่าจะมีคนต้องการในอนาคตคืออะไร เพราะแบบนี้เขาจึงมักลงทุนก่อนใคร และเก็บผลตอบแทนก่อนที่ตลาดจะตื่นตัว นี่คือวิธีที่เศรษฐีหลายคนรวยก่อนคนอื่นรู้ตัวเสมอ เศรษฐีสร้างรากฐานระยะยาวไม่ใช่กำไรระยะสั้น เขาอาจใช้เวลา สอง ปีแรกสร้างระบบ โดยยังไม่หวังรายได้ แต่ปีที่ สามถึงสิบ ระบบนั้นจะสร้างเงินให้เขาหลายสิบเท่า เขายอมรอ เพราะเขาไม่ได้หาเงินแบบรีบรวย แต่เล่นเกมยาวแบบคนที่เข้าใจกฎของความมั่งคั่งจริง ๆ สรุปเพิ่มเติมจากมุมที่ลึกขึ้นอีกระดับหนึ่ง เศรษฐีไม่ได้หาเงินด้วยแรง แต่ด้วยความลึก ความคิด และทิศทาง เขาเล่นเกมใหญ่ด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง และข้อมูลที่แม่นยำ เขาสร้างธุรกิจด้วยแนวคิด ไม่ใช่แค่สินค้า เขาใช้เงินและเวลาเพื่อสร้างอิทธิพล ไม่ใช่แค่ซื้อของหรู เขามองเงินเป็นผลพลอยได้จากภารกิจชีวิต ถ้าคุณเข้าใจและเริ่มฝึกคิดแบบเศรษฐีวันนี้ คุณอาจไม่ต้องรอ สิบ ปีเพื่อรวย แต่คุณจะใช้ชีวิตเหมือนเศรษฐีได้ตั้งแต่วันนี้
เศรษฐีใช้ความเข้าใจเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่แค่ทักษะเฉพาะทาง เศรษฐีส่วนใหญ่ไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดในทุกเรื่อง แต่เขาเข้าใจโครงสร้างของการสร้างเงินดีกว่าคนทั่วไปมาก เขาไม่เอาเวลาไปไล่เรียนรู้ทีละเรื่อง เขาเรียนรู้แค่พอเข้าใจ แล้วหาคนเก่งมาทำแทน เพราะเขารู้ว่าคนที่ควบคุมโครงสร้าง คือคนที่ควบคุมระบบรายได้ เช่น เขาอาจไม่เก่งไอที แต่เขาเข้าใจว่าเทคเป็นจุดที่คูณเงินได้ เขาจึงตั้งบริษัทที่มี ซี ที โอ เก่งๆ เขาอาจไม่เก่งขาย แต่เข้าใจว่าแบรนด์ต้องมาก่อนการตลาด เขาจึงลงทุนสร้าง brand asset แทนการยิงโฆษณารัวๆ เศรษฐีจึงไม่ทำงานในเชิงแรง แต่ทำงานในเชิงการจัดเรียงระบบ โวเศรษฐีมองเครือข่าย คือทรัพย์สินที่ประเมินค่าไม่ได้ มหาเศรษฐีส่วนใหญ่มีความเข้าใจลึกซึ้งว่าหนึ่งคนที่ถูกอาจมีค่ามากกว่าเงิน สิบ ล้านในบัญชี เขาจึงไม่เสียเวลาสร้างความสัมพันธ์ผิวเผิน แต่เขาสร้างสายสัมพันธ์ลึกกับคนที่มีวิสัยทัศน์เหมือนกัน เขาไม่เน้นมีเพื่อนเยอะ แต่มีเพื่อนน้อยที่ผลักกันให้เติบโต เขาเข้าใจว่าทุกเครือข่ายที่เขาสร้าง คือ แหล่งไอเดียใหม่ แหล่งทุนที่ต่อยอด แหล่งคนเก่งที่หายาก แหล่งพลังงานบวกที่จะยกระดับจิตใจ มหาเศรษฐีไม่ถามว่า ฉันจะได้อะไร แต่ถามว่าฉันจะช่วยอะไรได้บ้าง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเครือข่ายคุณภาพ Eyeball เศรษฐีมีดวงตาเห็นโอกาสที่คนทั่วไปมองข้าม ในสถานการณ์เดียวกัน คนทั่วไปเห็นแค่ปัญหา แต่เศรษฐีเห็นช่องว่างในตลาดที่คนยังไม่ได้เติม ตัวอย่างเช่น ขณะที่คนอื่นเจอโควิดแล้วหยุดธุรกิจ เศรษฐีบางคนกลับสร้างบริษัทส่งอาหาร work from home ในวิกฤตพลังงาน เขาลงทุนในโซลาร์หรือแบตเตอรี่ supply chain เมื่อคนส่วนใหญ่กลัว เอ ไอ แย่งงาน เขากลับสร้างเครื่องมือช่วยมนุษย์ทำงานเร็วขึ้นด้วย เขามองว่าปัญหาใหญ่เท่ากับโอกาสใหญ่ และยิ่งปัญหาใหญ่เท่าไหร่ กำไรยิ่งมากถ้าแก้ได้ Puzzle เศรษฐีเข้าใจจุดแข็ง จุดอ่อนตัวเองดีกว่าคนทั่วไปมาก แทนที่จะฝืนทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เก่ง เศรษฐีกลับออกแบบชีวิตให้ขับเคลื่อนจากจุดแข็ง เขาอาจไม่เก่งขาย แต่เก่งวางแผน ก็จับคู่กับ partner ที่เก่งคุย เก่งขาย เขาอาจไม่เก่งเทคโนโลยี แต่เก่งมองภาพรวม ก็ไปจับมือกับทีม tech ที่สร้างของตามวิสัยทัศน์เขา เขาไม่เสียเวลาถึกในสิ่งที่ไม่มีวันเป็นจุดแข็ง แต่ใช้พลังทั้งหมด ทวีคูณจุดแข็ง ให้กลายเป็นเครื่องจักรทำเงิน พร เศรษฐีไม่ได้เล่นแค่เกมรายได้ แต่เล่นเกมอำนาจต่อรอง มหาเศรษฐีส่วนใหญ่จะไม่เน้นแค่ยอดขายเยอะๆ แต่เขาจะสร้างระบบที่ทำให้เขาอยู่เหนือเกม เช่น สร้างเทคโนโลยีที่ผูกตลาดไว้กับเขา ซื้อกิจการเล็กๆ ที่เป็น supply chain จดสิทธิบัตรที่บล็อกคู่แข่งไม่ให้ตามทัน ทำให้ตลาดต้องพึ่งเขา แทนเขาพึ่งตลาด เพราะเขารู้ว่ารายได้อาจหายได้ แต่อำนาจต่อรองในตลาด คือสิ่งที่รักษาความมั่งคั่งได้ยาวนานกว่า บุ๊กเศรษฐีเรียนรู้ผ่านการลงสนามจริงมากกว่าการศึกษาในระบบ คนทั่วไปเรียนจากตำรา เศรษฐีเรียนจากสนาม และคนจริงที่เคยล้มเหลวแล้วลุกขึ้น เขาไม่แค่อ่าน แต่เขาทดลอง เขาไม่แค่เข้าใจแนวคิด แต่เขาทดสอบกับความจริง เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง ความล้มเหลวของคนอื่น ความสำเร็จซ้ำๆของคนในวงการที่เขาอยากเข้าไป Aggress เศรษฐีสร้างระบบเงินไหลเข้ามากกว่า ไล่ล่ารายได้ คนทั่วไปคิดแค่ว่า หาเงินยังไงวันนี้ แต่เศรษฐีวางแผนว่าจะสร้างระบบที่มีรายได้อัตโนมัติเข้ามาทุกเดือนยังไง เขาอ่านลงทุน ธุรกิจที่มี Subscription Model รายได้ต่อเนื่อง สินค้าดิจิทัลที่ขายได้เรื่อยๆ ระบบ Affiliate หรือเครือข่ายที่สร้างรายได้แม้ไม่ต้องทำเอง แพลตฟอร์มที่คนอื่นเอาของมาขาย และเขาเก็บค่าบริการ ทุกเดือนจึงมีเงินไหลเข้าแบบไม่ต้องลงแรงใหม่เสมอ ซึ่งเรียกว่า Income Infrastructure Dynamite เศรษฐีไม่กลัวความล้มเหลว เพราะเขาวางระบบให้ล้มแล้วลุกไว มหาเศรษฐีทุกคนล้มเหลวมาแล้วเกินหนึ่งครั้ง แต่ต่างจากคนทั่วไปคือ เขาวางระบบรับความล้มเหลวไว้ล่วงหน้า เช่น กระจายความเสี่ยง มีแผนสำรองเสมอ มีเงินทุนฉุกเฉิน และมีกรอบความคิดที่ไม่กลัวการเริ่มใหม่ เขามองความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู แต่คือข้อมูลที่ทำให้เขาเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น แมนมา เศรษฐีจำนวนมาก มีวินัยทางพลังงาน นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เศรษฐีที่สร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน มักมีระบบจัดการพลังงานชีวิตที่เคร่งครัดมาก เขาเลือกกินอาหารที่ไม่ทำให้สมองเฉื่อย เขานอนอย่างมีคุณภาพ ไม่ใช่แค่ชั่วโมง เขาออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายพร้อมทำงานใหญ่ เขาจัดสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดูดพลัง เช่น ตัดคนลบ พื้นที่รก เสียงรบกวน เพราะเขารู้ว่า งานใหญ่ต้องใช้พลังงานลึก ไม่ใช่แค่เวลายาว เช็ค สรุป ฉบับเจาะระดับลึก เศรษฐีรู้วิธีวางระบบ ไม่ต้องหาเงินแบบคนทำงาน เขาใช้พลังของคนอื่น เทคโนโลยี เวลาและโอกาสที่คนทั่วไปมองไม่เห็น เขาเล่นเกมเชิงกลยุทธ์ ไม่ใช่เกมการเงินแบบผิวเผิน เขาไม่เพียงหาเงินเก่ง แต่ออกแบบชีวิตให้เงินวิ่งเข้ามา เขาใช้พลังภายใน ความชัดเจน และภารกิจชีวิต เป็นเข็มทิศทุกการตัดสินใจ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ